อ่าอันนี้จำนวนสิบโค้ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ให้น้องเหมยนะครับขอบคุณคุณเชษฐ์ด้วยนะครับที่ร่วมกันตรงนี้สิบใบนี้เดี๋ยวผมจะทำการ โหวตแล้วนะครับผมนะจ๊ะ ให้น้องเหมยสดๆกันเลยอันนี้ สิบโค้ดพิมพ์สดนะครับผมแป๊บหนึ่ง นะจ๊ะโอ้โห บวก ห้า N สอง B สามห้า I I C W K I เอาไปพิมพ์ให้ใครวะนะเมื่อกี้ <laughs> ดีนั่งมองก่อน ห้า N สามหก B สามห้า มันเป็นอะไรที่ลำบากมากๆ I I C W K I แปดเก้า D ได้ไหมได้ใช่ไหมอ่าได้แผ่นที่สองผ่านไป อ่า ผมจะทำแบบโปร่งใสเพื่อนๆโปร่งใสหมายความว่าโปร่งใสในงบ ที่ไม่ว่าจะใครโดเนทมา ให้ได้เห็นแบบนี้ นะจ๊ะ J I V ห้า Q ผิดตัวหนึ่งนี่งานเข้าเลยนะ K M C เจ็ด สอง อ๋อได้ไหมได้ใช่ไหม ไม่ผิดนะ ห้า N V ห้า N W ห้า N M ห้า N M V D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  เก้า เจ็ด หก J เก้า S F C Y เจ็ด P ได้ไหม เอา แล้วเมื่อกี้ไปไหนวะโอ้ ห้า N M V D เก้า เจ็ด หก J เก้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย J เก้า S F C Y เจ็ด P เออได้เอาไปต่อ พิมพ์ กี่ใบละสี่ใบแล้วถูกต้องนะหนึ่งสองสามสี่นะหนึ่งสองสามสี่ถูกต้องนะ <laughs> ว่าพลาด ห้า N ไฟมันตัดไปยังวะเนี่ย มันไม่ตัดใช่ไหมห้า N P ตัดจะได้กดอัดต่อ B A U T แปด P G เพื่อนๆลองคิดดูดิครับ ผมจะต้องมาคีย์นี้เป็นร้อยคีย์เลยบ้าบอที่สุดอะ เพื่อนน้องอะผมทำได้ทุกอย่างอะจริง เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนี่แค่สิบแผ่น ก่อนหน้านี้ผมรวมยับเลยทีเดียว เพียเลยทีเดียว ห้า คิวเอาใช่ถูกต้องเอาไปต่อ นี่แค่สิบแผ่นตรงนี้นะครับของผมกับคุณเชษฐ์รวมกัน คุณเชษฐ์บอกให้ผมมาคีย์เองเลย P นี่คือโปรเจกต์หลังไมค์ของเราสองคน นะครับเดี๋ยวผมต้องไปคีย์ของผมต่ออีกเป็นร้อยใบเลยคุณพระ นี่แหละที่ผมต้องเผื่อเวลา สอง W W B ห้า N A E สอง W D เฮ้ย W B เมื่อกี้ I อะไรวะจะ G วะนะ G W T C T Z C เริ่มตาลายเยอะจัด เยอะเกิน โค้ดอะ นี่แหละครับ น้องเหมยจ๋า พี่หนึ่งทำเต็มที่ ห้า N Z P ห้า N Z P ไม่ใช่เกาะกอกไปแล้วเจ๊งนะโอ้โหเซ็งเลย B B J อย่าเจ๊งนะ กลัวจังเลยว่ะ แบบกรอกไว้เยอะๆแล้วแบบบินอะไรแบบนี้อายเขาอีกกำลังกำลังแบบอัดวิดีโอด้วย อ่าถูกต้อง ไปต่อ สิบ สิบแผ่นทำเป็นทางการนะครับสิบแผ่นนี้เป็นโปรเจกต์ที่เปิดเผยได้ เพราะว่า คุณเชษ support มานะครับผม อะไรที่เพื่อนๆ support มาผมจะเปิดเผยนะครับ ให้ได้เห็นกันแบบว่าที่นี่ของจริงนะจ๊ะ M Y Q F N F H เว้ย F H ไม่ใช่ F N F H สี่ N เจ็ด P อ่าถูกต้อง ไปต่อ อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้วสิบแผ่นเอง ตรงเนี้ย เจออีกเป็นร้อย มึงอีกแน่นอน N N D สี่ S U สอง W หก Z A A I สาม V อ่าถูกต้องไม่ผิด อีกแผ่นหนึ่ง ห้า N ตกใจ I S F R D K Z Z X สาม M ห้า สี่ E นะเรียบร้อยสิบแผ่นนะครับสำหรับยอดที่ผม เขาเรียกว่าสั่ง ให้คุณเชษฐ์เราช่วยกันคนละห้าใบสำหรับที่สั่งเมย่าที่เราพรีกันได้ นะครับให้น้องเหมยโดยเฉพาะสำหรับสิบใบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบใบนะครับผม สิบใบนี้แล้วคุณเชษฐ์ก็ ให้ music card ที่เป็นรูปน้องมา ทั้งหมด ให้มาแจกเพื่อนๆในช่องเราแต่ใบนี้ผมเอาเพราะว่าน้องเหมย <laughs> ที่เหลือแจก แจกแจก นี่นะครับเพื่อนๆเห็นกันปะเนี่ยที่เหลือเดี๋ยวโฟกัสก่อน ที่เหลือแจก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 เดี๋ยวลบจบโปรเจกต์เดี๋ยวมีมาเพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับสำหรับ music card ใครอยากได้ใครเคยร่วมสนุกมาแล้วสองร้อยบาทขึ้นไปที่ช่องนี้ผมแจกหมดฟรีๆ นะครับผมแจกหมดฟรีๆคืนกำไรไม่เอาค่าส่งด้วยแจกใส่ซองไปรษณีย์ส่งให้ถึงบ้านทุกคนใครอยากได้รูปไหนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอ่ะคลิปนี้ปิดแค่นี้ละกันโปร่งใสสิบใบเดี๋ยวโหวตให้น้องเหมยนะครับผมกดแล้วนะ ไหนนะกดตรงไหนวะ ส่งรหัส เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมันซูมอยู่เหรอ ชัดเจนนะครับอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โป๊ะ จำนวนสิบโหวตลงคะแนนให้เหมยระพีพันธ์แช่มเจริญสิบโหวต ดีที่สุดเลยนะ ดูรูปพิเศษที่น้องเหมยให้มา อ่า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 รูปละรูปรูปรูป ขอบคุณที่ support เดินไปพร้อมๆกันนะคะ รักเสมอ ไอ้ยา ดีเลย เรียบร้อยนะเพื่อนๆ โอเคนะจ๊ะทริปนี้ อ่า เป็นโปรเจกต์ร่วมผมกับคุณเชษฐ์ที่เราสั่งกันมาคนละห้าใบ แต่คุณเชษฐ์ให้ music card มาแจกเพื่อนๆที่เหลือ ขอบคุณมากๆครับ ปิดก่อน